สวัสดีค่ะ มาเดินออกกำลังกาย เจอเจ้านกสองตัวนี้กำลังทะเลาะเถียงกันอยู่บนสายไฟอะค่ะ ไม่รู้เกิดเรื่องอะไรขึ้น ดูสิ ตีกันไม่หยุดเลย ทะเลาะกันเรื่องอะไรจ้า พอได้แล้วจ้า อย่าทะเลาะกัน ยังไม่หยุดอีก หรือสายไฟโยกไปโยกมา <laughs> หยุดทะเลาะกันทะเลาะกันไล่แล้วจ้า หยุดเถอะ ดีกันดีกันนะ ไม่รู้จะจบยังไงเนี่ย รักกันรักกัน อ้าวทะเลาะกันใหญ่เลย ยังไม่หยุดอีก จะจบยังไงเนี่ย ถ้าไม่จบเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย